พี่น้องมึงกูด้วย เพิ่งสิเกิดได้นี่ วันนี้วันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์ตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะ ยายภาดากับพาเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะเห็ดผึ้ง เกาลัดกำลังออกหลายจ้ะพี่น้องเพิ่นถืกฝนจ้ะเห็ดหน้าหนาวพี่น้องพูนอีกดอกนึง พี่น้องเห็ดหน้าแดงจ้ะ อืม พี่อีกแม่จ้ะ ออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง เอ้ยแต่อ่อนซ้อนเนาะบางแน่ แข็งแข็งดอกเห็ดหน้าหนาวไหมพี่น้องมาอีกพี่น้องเห็ดผึ้งสีน้ำตาลโอ้ยกองไว้ก่อน อืมตาดอกงามงามพี่น้องมึงดู ตอนซ้อนเนาะมึงแน่พุ่นอีกอ่ะ เอากองไว้นี่ก่อนพี่น้อง พี่จ้าอีกดอกนึงอ่ะเก็บแบบฟินๆไปเลย เอากล้องข่อย อืม เอา นี่อีกจ้า โอ้ย ออกใหม่ๆอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองตี วันอาทิตย์จ้างามงามอ่อนซ้อนเด้มันเด้เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องเห็ดเผิงออกอยู่ป่ามอดเนี่ยงามงามมึงดูล่ะ เบิ่งแหน่ เห็ดดินก็ออกเห็ดเขาไข่ก็ออกเห็ดตะไคร้ก็ออกพี่น้องเบิ่งพี่น้อง คอยสีท่าให้เบิ่งเด้อ เบิ่งแหน่เนี่ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องถอยมานี่ใกล้ๆกันเห็นบ่ พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น อ่ะเริ่มเก็บไปแต่พี่พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตุปุติปิอยู่ โอ้ย ปลาไก่บ้านจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองแล้วจ้าบ่แม่นคลิปเก่าเด้พี่น้องคลิปใหม่ๆนี่ล่ะเก็บมื้อนี้วันอาทิตย์นี่ล่ะจ้าพ่อใหญ่เพิ่นมาส่ง แต่เพิ่นบ่มานำโอ้ยหัวอย่าบ้าฟ้าหัวหลุดเถาะ นี่ อาดนี่อีกพี่น้องสองดอกหนึ่งอะ อาดเพิ่นถืกฝนจ้าฝนตก ฝนตกใส่สองสามมื้อนะพี่น้องเห็ดออกอีกจ้าพี่น้องเห็ดเมืองเยอรมันจ้า นี่อีกจ้า เบิ่งก็ดูละจ้าพี่น้องเห็ดดินก็ออกไหม พากันถือกฝนเราพากันออก เพิ่งดินออกมึงก็ดูล่ะคุณน่ะ นะ เห็ดดินจ้า อืม เห็ดตะไคร้เบิ่งนั่นแม่นบ่นี่ เด้อพี่น้องดินเพิ่งเพิ่งยังสิเอออันนี้แม่น อันนี้เบิ่งก็ดูละจ้ะแม่นบ่ บ่แม่นจ้ะ โอ้ตะอ่อนซ่อนพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง อ้าวเพิ่นถือฝนเพิ่นก็พากันออกคักเนาะพี่น้องพูดอีก หมู่เพิ่น นะพี่น้อง อ้าโถ นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่แม่จ้ะ เป่าไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นี่ดอกงามๆอยู่พี่น้อง